โลกิกำลังเดินป่าอยู่ในป่าเวทมนต์ทันใดนั้นเขาติดกับดักเวทมนต์พ่อมดชั่วร้ายชื่อโอลาฟเสนอข้อตกลงกับเขา ฉันจะปล่อยนายเป็นอิสระถ้าสามารถไขปริศนาทั้งหมดของฉันได้ ก่อนอื่นนายต้องเรียงวัตถุเหล่านี้ตามลำดับการประดิษฐ์ โอลาฟโชว์ล้อ ไฟแช็ก แจกัน คันธนู และหลอดไฟให้โลกิดู คุณช่วยเขาเรียงลำดับที่ถูกต้องได้ไหม คันธนูเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เก่าแก่ที่สุด จากนั้นก็ล้อ แจกันกรีกโบราณ และหลอดไฟ สุดท้ายก็เป็นไฟแช็ก ต่อไปโอลาฟโชว์รูปนางฟ้าที่เขาชอบ2รูปให้โลกิดู คุณเห็นความแตกต่าง3อย่างของ2ภาพนี้ไหม อยู่นี่ไง ภารกิจต่อไปของโลกิคือการเดาคำศัพท์ แม้ว่ามันจะผ่านหน้าดวงอาทิตย์ แต่มันก็ไม่ทำให้เกิดเงา มันคืออะไร ลม โอลาฟโชว์โต๊ะพร้อมยาวิเศษและส่วนผสมให้โลกิดู เขาทำเครื่องหมายส่วนผสมทั้งหมดด้วยสีที่เกิดขึ้นจากพวกมันเมื่อใส่ลงไปในยา โลกิต้องเดาว่าส่วนผสมไหนที่ไม่ได้ใช้ในยาทั้ง3นี้ คุณช่วยเขาหน่อยนะ เราต้องการสีแดงกับสีเหลืองสำหรับยาสีส้ม สำหรับสีฟ้า สีน้ำเงินเข้มกับสีขาว และสำหรับยาสีเขียวเข้ม เราต้องการสีเขียวและสีดำ ดังนั้นส่วนผสมที่เกินมาก็คือสีชมพู โลกิไขปริศนาได้ และโอลาฟก็ถามคำถามต่อไป หินอะไรที่นายจะไม่มีวันพบในแม่น้ำ คุณเดาได้ไหม หินที่แห้ง ภารกิจต่อไปของโลกิคือเสิร์ฟของให้แฟนของพ่อมด ร็อกแซนกล่าวว่า ฉันไม่ต้องการให้ค็อกเทลของฉันมีผลไม้หรือผลเบอร์รี่สีเหลือง ซาบรีนาบอกว่า ฉันอยากให้เครื่องดื่มของฉันมีส่วนผสมที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัวแรกของชื่อฉันน่ะ ส่วนคาซันดราบอกว่า ฉันไม่อยากให้เครื่องดื่มมีส่วนผสมสีเขียวหรือสีแดง มันมีค็อกเทล3แก้วอยู่ในตู้เย็น คุณช่วยโลกิเสิร์ฟค็อกเทลที่ถูกต้องหน่อยได้ไหม ค็อกเทลแก้วที่ 2 เป็นสีเหลือง ดังนั้นจึงไม่มีส่วนผสมสีแดงหรือเขียวเลย มันเป็นของร็อกแซน แก้วแรกสำหรับซาบรีนาเพราะมีสตรอเบอรี่ และเครื่องดื่มแก้วที่ 3 คือบลูเบอรี่มิลค์เชคจึงตรงกับที่ร็อกแซนสั่ง โอลาฟพึงพอใจกับความฉลาดของโลกิและเสนองานให้เขา โลกิตกลงและกลายเป็นผู้ช่วยพ่อมด งานแรกของเขาก็คือการทำความสะอาดห้องครัว ขณะเดียวกันโอลาฟต้องเข้าไปในป่าเพื่อเก็บสมุนไพร เขาเจอหนองน้ำมีพิษและป่วยทันที เขาต้องการยาพิเศษ โอลาฟจึงส่งจดหมายถึงโลกิด้วยอีกาของเขา นายต้องช่วยฉัน ยามีหลายสูตรดังนี้ อย่าไปไหน ผสมยา1 ขวดแล้วให้อีกาเอามาส่งให้ฉันนะ โลกิควรทำยาแบบไหน คุณช่วยเขาได้ไหม โอลาฟบอกว่าโลกิไม่ควรออกไปข้างนอก ซึ่งหมายความว่าเขาสามารถใช้ได้เฉพาะส่วนผสมที่มีอยู่ในบ้านเท่านั้น ดังนั้นโลกิจึงไม่สามารถปรุงยาตัวแรกและตัวที่ 3 ได้ ส่วนยาตัวที่ 2 ส่วนผสมที่จำเป็นทั้งหมดก็อยู่ในครัวของเขาไง โอลาฟอาการดีขึ้นแล้ว แต่ก็ยังต้องพักบนเตียงต่อไป เขาจึงส่งโลกิไปที่ร้านขายสัตว์เลี้ยง ภารกิจคือซื้อแมวตัวใหม่ โอลาฟอยากให้มันดูเหมือนแมวที่เขาเคยเลี้ยงมาก่อน มันต้องมีดวงตาสีเขียวและหางสีเดียว มันไม่ควรมีขนสีดำ และไม่ควรเป็นแมวแท็บบี้ด้วย คุณช่วยโลกิเลือกแมวที่โอลาฟต้องการหน่อยสิ มีแค่เจ้าเหมียวตัวนี้เท่านั้นที่ตอบโจทย์ความต้องการ วันรุ่งขึ้น โอลาฟส่งโลกิไปที่ชายหาดเพื่อรวบรวมสาหร่ายวิเศษหายาก ทันใดนั้นโลกิเห็นกลุ่มสาวสวยยืนอยู่บนฝั่ง เขาอยากเข้าไปใกล้ๆ แต่ว่าสาวๆสังเกตเห็นโลกิและเริ่มขยับตัวไปในทิศทางตรงกันข้าม โลกิวิ่งตามพวกเธอไปบนผืนทรายริมน้ำ แต่เขาตามไม่ทัน โลกิมองไปรอบๆ แล้วก็ตระหนักได้ว่าเขากำลังไล่ตามนางฟ้าอยู่ เขารู้ได้ยังไง โลกิวิ่งตามสาวๆเหล่านั้นบนพื้นทราย แต่เขามองเห็นเพียงรอยเท้าของเขาเองเท่านั้น นางฟ้ากำลังบิน โลกิดำลงไปใต้น้ำเพื่อเก็บสาหร่ายทะเล เขาเห็นนางเงือกน้อยอยู่ที่นั่น จากนั้นเขาก็ขึ้นสู่ผิวน้ำและดำน้ำอีกครั้ง คุณเห็นความแตกต่าง3อย่างใต้ท้องทะเลไหม อยู่ตรงนี้ไง ซาลมา ลูกสาวของโอลาฟ เป็นแม่มดสาวที่มีพรสวรรค์ เธอชอบเอาตัวเองไปอยู่ในความเสี่ยง และครั้งนี้เธอถูกจำคุก โลกิมาที่สถานีตำรวจเพื่อช่วยเหลือเธอ เขาจ่ายเงินประกันตัว และตำรวจกำลังจะปล่อยตัวซาลมา หนึ่งในผู้หญิงเหล่านี้กำลังจะเป็นอิสระ คุณเดาได้ไหมว่าใคร ลองตั้งใจดูรูปถ่ายในมือของเขาสิ ซาลมามีตาสีน้ำตาล ดังนั้นเขาควรปล่อยนักโทษคนที่สองออกไป โลกิและซาลมาควรกลับไปที่บ้านพ่อมด แต่ป่าเวทมนต์กลับมีเรื่องเซอร์ไพรส์มากมาย มี3เส้นทางที่พวกเขาสามารถเลือกได้ ที่ทางแรกมีมังกรพ่นไฟหลับอยู่ ส่วนทางที่2จะได้เจอกับนักเวท เขาเกลียดผู้หญิงทุกคน และเขาจะเปลี่ยนพวกเธอให้เป็นหินทุกครั้งที่เจอ ในขณะที่ทางที่3ตัดผ่านทะเลสาบพิษ การหายใจเอาไอของมันเข้าไปนั้นเป็นอันตรายถึงชีวิต ทางไหนปลอดภัยมากที่สุด พวกเขาสามารถเลือกเส้นทางที่2ได้ ซาลมาไม่ได้เป็นคนธรรมดา แต่เธอเป็นแม่มด ดังนั้นเธอจึงสะท้อนมนต์ดำได้ พวกเขาเดินต่อไปเรื่อยๆ และเห็นสวนสนุก เจ้าของหัวเสียมากๆ เพราะมีคนขโมยตั๋วจำนวนมากไป โลกิเสนอที่จะสอบสวนคดีนี้ ก่อนอื่นเขาดูภาพบันทึก เขาแน่ใจว่าขโมยยังอยู่ในสวนสนุก เขาสอบถามผู้ต้องสงสัย3คน บิลลี่บอกว่า ผมเล่นม้าหมุนจนมึนหัว ดังนั้นผมจะไม่เล่นอย่างอื่นอีก แม้จะให้เล่นฟรีก็ตาม ไมล์บอกว่า วันเนี้ยผมมาฉลองวันเกิดตัวเองครบ 17 ปี ผมกับเพื่อนนั่งรถไฟเหาะ3ครั้ง และตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้ว ส่วนเจสสิก้าเล่าว่า ฉันแค่ขึ้นชิงช้าสวรรค์เท่านั้น มันเป็นเครื่องเล่นสุดโปรดของฉันเลย ไมล์หลอกโลกิ เขายังเด็กเกินไปสำหรับรถไฟเหาะ มันมีป้ายบอกไว้ว่าผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่สามารถเล่นเครื่องเล่นนี้ได้ โลกิและซาลมาเดินทางต่อไป แล้วก็เจอเข้ากับต้นแอปเปิล3ต้น ซาลมาต้องการเก็บแอปเปิลเพื่อใช้ในน้ำพันช์วิเศษ แต่มีต้นไม้เพียงต้นเดียวเท่านั้นที่ปลอดภัย คุณเดาได้ไหมว่าต้นไหน มีรอยเท้าเดินไปยังต้นไม้ต้นแรก แต่ไม่มีสัตว์สักตัวที่เดินกลับมาจากต้นไม้นั้น มันน่าจะมีอันตรายแฝงอยู่ ต้นไม้ต้นที่สองมีตัวอักษรรูนส์ที่น่าขนลุกอยู่บนลำต้น เป็นไปได้ที่มันอาจจะถูกสาป ดังนั้นคุณเลือกต้นไม้ต้นที่3พวกเขากำลังเก็บแอปเปิลและใส่ไว้ในหมวกของซาลมา ทันใดนั้นพวกเขาพบกับใครบางคนที่น่าสงสัยมาก ลองไขปริศนาทายคำนี้ถ้าคุณอยากรู้ว่าเป็นใคร หมี พวกเขาวิ่งหนีหมีไปซ่อนตัวอยู่ในถ้ำ โชคดีที่ซาลมาเก็บแอปเปิลได้ 14 ลูกก่อนจะหนีออกมา เพราะพวกเขาเจอเข้ากับโนมส์ผู้หิวโหย 7 ตัวภายในถ้ำ พวกนั้นต้องการเรียกเก็บค่าที่พักพิง ซาลมาจะแบ่งส้มให้พวกโนมส์แต่ละตัวในปริมาณที่เท่ากันได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าซาลมาไม่ได้เก็บส้มมา เธอมีแต่แอปเปิลเท่านั้น ในที่สุดโลกิและซาลมาก็กลับมาถึงบ้านของโอลาฟ โลกิมองไปที่ระเบียงแล้วพูดว่า เดี๋ยวก่อน มีบางอย่างเปลี่ยนไปจากครั้งสุดท้ายที่ผมเห็นระเบียงนี้ ดูสิ ผมมีรูปด้วย คุณมองเห็นความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดหรือไม่ รูนที่ประตูตอนนี้สลับด้านกัน ต้นไม้จากกระถางนี้หายไป ผ้าม่านมีการเปลี่ยนสี และจำนวนเทียนก็ต่างจากเดิม โลกิเข้าไปในบ้านและพบโอลาฟหมดสติอยู่บนพื้น มีคนเสกคาถาหลับไหลใส่เขา และขโมยเครื่องมือวิเศษของเขาไป โลกิสอบปากคำผู้ต้องสงสัย3คนในหมู่เพื่อนบ้านของโอลาฟ คาซันดรากล่าวว่า ฉันเพิ่งกลับถึงบ้านจากเทศกาลฟักทองน่ะ ทุกคนสามารถยืนยันคำพูดฉันได้นะ แอมบรูซกล่าวว่า ผมแยกตัวจากคนอื่นแล้วก็นั่งสมาธิในห้องใต้ดินมา1 สัปดาห์แล้ว ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำหรอก ร็อกแซนบอกว่า ไม่ใช่ฉัน แต่ฉันเดาว่าเป็นคาซันดรานั่นแหละ เธออิจฉาที่โอลาฟตัดสินใจคบกับฉันน่ะ ใครเป็นคนทำนะ ลองดูหม้อปรุงยาของแม่มดในบ้านของแอมบรูซ มันมีข้อความเขียนไว้ว่า ทรัพย์สินของโอลาฟ เขาเป็นหัวขโมย